สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งในคลิปวิดีโอที่จัดทำขึ้นนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมษ ซึ่งก่อนจะผ่านพ้นเดือนตุลาคมซึ่งเหลือเพียงอีกไม่กี่วันนั้นดวงชะตาท่านต้องบอกเลยว่าหากก้าวเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนเมื่อไร ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นทั้งบวกทั้งคูณอย่างแน่นอน แต่ก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนั้นดูเหมือนว่าระหว่างนี้ท่านจะพบเจอกับอุปสรรคหรือปัญหาเข้ามาทดสอบจิตใจของท่าน ดวงชะตาของท่านนั้นก่อนที่จะพบเจอกับดวงชะตาที่ขึ้นดวงชะตาที่แรง ท่านจะพบเจอหรือมีโอกาสมีเกณฑ์จะต้องพบเจอกับบางเรื่องบางสิ่งเข้ามาขัดขวางท่านก่อน ซึ่งก่อนจะผ่านพ้นเดือนตุลาคมนี้ดูเหมือนว่าท่านมีโอกาสมีเกณฑ์จะพบเจอกับ3เรื่องราวซึ่งอาจจะเป็นเพียง1หรือ2เรื่องราวเท่านั้นแต่ในคลิปนี้เราเรียบเรียงมา3เรื่องราวที่ถือว่ามีโอกาสที่ชาวราศีเมษจะพบเจอก่อนจะผ่านพ้นเดือนตุลาคม ซึ่งต้องบอกเลยว่าหากท่านพบเจอต้องค่อยๆคิดต้องค่อยๆพิจารณาในการแก้ไข ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตแต่ชาวราศีเมษนั้นก็ไม่ควรที่จะปล่อยผ่าน ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนั้นคำทำนายคำพยากรณ์เป็นศาสตร์ความเชื่อเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ชาวราศีเมษเข้าไปรับชมรับฟังรายละเอียดในคลิปได้เลยครับ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งสำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมษต้องบอกเลยว่า หากเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนถือว่าดวงชะตาท่านนั้นจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขอขีดเส้นใต้ว่าดวงชะตาท่านจะดีอย่างมากเตรียมวางแผนให้ดีปรับตัวให้ทันบางเรื่องบางสิ่งหากเกิดขึ้นแบบกระทันหันก็จะเป็นเรื่องดีแบบที่ท่านนั้นไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวแต่ภาพรวมสุดท้ายปลายทางก็ถือว่าดีอย่างมากเลยทีเดียวแต่ในคลิปนี้เราขอบอกชาวราศีเมษซึ่งก่อนจะผ่านพ้นเดือนตุลาคมเหลือเพียงอีกไม่กี่วันเท่านั้นก่อนจะถึงวันที่31ตุลาคมชาวราศีเมษขอให้ท่านนั้นระมัดระวังให้ดีจะเกิด3เรื่องราวหรือจะเกิด3เหตุการณ์ที่เข้าใกล้ดวงชะตาท่านเป็นสาเหตุเป็นต้นตอที่จะทำให้ชาวราศีเมษนั้นเกิดอึดอัดคับข้องใจด้วยปัญหาที่อยู่รายล้อมรอบตัวท่านบางเรื่องบางราวไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่ก็เป็นเรื่องที่กวนอกกวนใจ ขัดขาท่านทำให้ท่านนั้นเดินไม่สะดุด 3 เรื่องราวที่ถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษก่อนจะผ่านพ้นในเดือนตุลาคม เรื่องที่1ชาวราศีเมษดูเหมือนว่าท่านจะพบเจอกับปัญหาเกี่ยวกับคนใกล้ตัว วางแผนให้ดี ระมัดระวังอาจจะมีการกระทบกระทั่งด้วยคำพูด กริยาท่าทาง หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับความอึดอัดใจ ขอให้ท่านระมัดระวังโฟกัสไว้กับคนใกล้ตัว ข้อนี้มีโอกาสเกิดขึ้นสูงเลยทีเดียว สำหรับในเรื่องแรกชาวราศีเมษขอให้ท่านให้ความสำคัญระมัดระวัง มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับปัญหากับคนใกล้ตัว หากจะมองเป็นสมาชิกคนในครอบครัวก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่เด็กไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ หรือแม้แต่เรื่องผลประโยชน์เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทอง รวมไปถึงผลประโยชน์การแบ่งทรัพย์สินต่างๆ ระวังจะมีปัญหากันระหว่างเครือญาติพี่ป้าน้าอาโดยเฉพาะเขยสะใภ้ อาจจะมีบางเรื่องบางสิ่งให้ผิดอกผิดใจเกิดความบาดหมางกันได้ ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องไหนที่ดูแล้วเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ต้องระมัดระวังให้มาก และสำหรับเพื่อนในกลุ่มเพื่อนในแก๊งเพื่อนในทีมก็ขอให้ท่านระมัดระวัง อาจจะเป็นการหยอกล้อกันแรงเกินไปหรือเกินขอบเขตเกินไป อาจจะเป็นปัญหาทำให้เกิดปัญหาในที่ทำงานในกลุ่มในเพื่อนฝูงได้อาจจะมีความไม่เกรงอกเกรงใจกัน หลากหลายต่างๆนานาปัญหามีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ก็ขอให้ชาวราศีเมษระมัดระวังให้ดี และรวมไปถึงปัญหาเพื่อนบ้านอาจจะมีปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นมาหวนกลับมามีฤทธิ์มีพิษสงกันในช่วงนี้ หรือแม้แต่เป็นปัญหาความไม่เกรงอกเกรงใจกัน การเอารัดเอาเปรียบไม่เห็นอกเห็นใจกัน ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนขอให้ชาวราศีเมษระมัดระวังหากเกิดปัญหา ค่อยๆพูดค่อยๆแก้ไข ใช้สติใช้เหตุผล หลีกเลี่ยงการโต้เถียง หลีกเลี่ยงการใช้ปฏิกิริยาต่างๆ เพราะอาจจะเป็นต้นเหตุต้นตอ เป็นสาเหตุทำให้เกิดปัญหาลุกลามบานปลายใหญ่โต ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีเมษระมัดระวัง และสำหรับเรื่องที่2ชาวราศีเมษขอให้ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องการเงิน เรื่องผลประโยชน์ของท่านให้ดี ระมัดระวังท่านจะมีหนี้มีสินโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ทำอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดี ระมัดระวังให้มาก สำหรับในเรื่องที่2นั้นขอโฟกัสขอพุ่งเป้าไปเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษจะทำอะไร ขอให้ระมัดระวังระวังอาจจะมีการติดขัดเกี่ยวกับการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านนั้นมีการกินเลี้ยงสังสรรค์อยู่เป็นประจำหรือบ่อยมากกว่าปกติ ขอให้ท่านระมัดระวังท่านอาจจะมีการกินเลี้ยงสังสรรค์ ซึ่งการกินเลี้ยงสังสรรค์ในแต่ละครั้งนั้นจะทำให้ชาวราศีเมษค่อนข้างควักค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายสูงเลยทีเดียว สิ่งนี้ขอบอกขอเตือนให้ท่านระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยของท่านให้ดี รวมไปถึงชาวราศีเมษยังคงต้องระวังคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นเครือญาติเพื่อนฝูงหรือแม้แต่คนที่ท่านให้ความเคารพนับถือมีเกณฑ์จะเข้ามาขอความช่วยเหลือท่านเกี่ยวกับการเงินไม่ว่าจะเป็นการขอหยิบขอยืม หรือแม้แต่ขอยืมทรัพย์สินของมีค่าของใช้ของท่านของสะสมของท่าน ระมัดระวังให้ดีจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นอึดอัดใจน้ำท่วมปากปฏิเสธไม่ได้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังกล้าที่จะปฏิเสธกล้าที่จะบ่ายเบี่ยง ก็ขอให้ชาวราศีเมษระมัดระวังให้ดีความทุกข์ของคนอื่นอาจจะกลับกลายเป็นความทุกข์ของท่านเกี่ยวกับการเงินการทองก็ขอบอกขอเตือนอย่าช่วยใครเพราะเห็นว่าสงสารอย่าช่วยใครเพราะใจอ่อนหรืออย่าช่วยใครเพราะไม่รู้จะปฏิเสธยังไงเพราะอาจจะเป็นตัวท่านเองที่มีหนี้มีสินเกิดขึ้นเพราะคนอื่นข้อนี้ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีเมษใจหนักใจแน่นเข้าไว้กล้าที่จะบ่ายเบี่ยงกล้าที่จะปฏิเสธมิเช่นนั้นตัวท่านจะเป็นฝ่ายที่เดือดร้อนเสียเอง สำหรับเรื่องที่3ชาวราศีเมษขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องสุขภาพชาวราศีเมษในช่วงก่อนจะผ่านพ้นเดือนตุลาคมดูเหมือนว่ามีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะเจ็บป่วยได้การเจ็บป่วยของท่านนั้นอาจจะเกิดจากการที่ท่านนั้นได้รับอันตรายจากสัตว์ต่างๆสิ่งนี้ขอบอกขอเตือนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของท่านเองหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นอาจจะได้รับความเดือดร้อนจากสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านรวมไปถึงสถานที่รกสถานที่อันตรายระวังแมลงมีพิษแมลงสัตว์กัดต่อยรวมไปถึงงูเงี้ยวเขี้ยวขอนสิ่งนี้ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีเมษระมัดระวังให้มากมีโอกาสที่ท่านนั้นจะประสบพบเจอกับสัตว์มีพิษต่างๆรวมไปถึงอาหารการกินชาวราศีเมษต้องระมัดระวังท่านอาจจะทานเนื้อสัตว์บางชนิดที่ท่านแพ้ที่ท่านทานไม่ได้โดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวขอให้ท่านระมัดระวังจะทานอะไรก็ขอให้ตรวจขอให้เช็คให้ดี ระมัดระวังการทานอาหารที่ท่านทานไม่ได้เนื้อสัตว์บางชนิดท่านบริโภคไปแล้วอาจจะมีอาการแพ้อาจจะมีอาการคันเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุให้ท่านนั้นต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวให้ท่านนั้นต้องล้มป่วยเจ็บป่วยได้ซึ่งข้อนี้ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีเมษระมัดระวัง ซึ่งทั้ง3เรื่องราวที่กล่าวมาข้างต้นนั้นก็ถือว่าวนเวียนเข้าใกล้ดวงชะตาของชาวราศีเมษมากที่สุดก่อนจะผ่านพ้นเดือนตุลาคม ซึ่งหากท่านพบเจอกับปัญหาก็ขอให้ท่านค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขค่อยๆเคลียร์ไปทีละเปาะค่อยๆเคลียร์ไปทีละปมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่หนักเกินมือไม่เกินแรงชาวราศีเมษอย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ